กระแสของคนตื่นธรรมนะครับ ก็ต้องถือว่าไวรัลแล้วก็เป็นที่ติดตามมากในโลกโซเชียลนะครับ แต่ละคลิปคนก็ดูกันเป็นล้านของอาจารย์เบียร์แล้วก็ของอินฟลูเอนเซอร์ท่านต่างๆ หลายคนก็ถามว่าจากที่ผมได้ไปสัมผัสกับอาจารย์เบียร์ไปสัมภาษณ์อาจารย์เบียร์มาเนี่ย ผมมีความรู้สึกยังไงกับอาจารย์เบียร์ก็เลยอยากที่จะมาแชร์ให้กับผู้ชมทุกท่านนะครับ ลองฟังดูครับ ข้อแรกนะครับในเรื่องของวิถี อาจารย์เบียร์เนี่ยเป็นฆราวาสเหมือนพวกเรานี่แหละ แต่ว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยกำลังจะเตรียมตัวไปบวช ฉะนั้นเนี่ยกำลังล้างหนี้อยู่ อาจารย์เบียร์มีขาย น้ำพริกบ้าง มีขายเสื้อบ้าง แต่ไม่ได้ขายแบบเอาตังค์อ่ะ ไม่ได้ไลฟ์อะไรขายของอะไรบ้าบอ อาจารย์แค่ขายให้ใช้หนี้หมดในเวลาสมควรแล้วอาจารย์เบียร์ก็กำลังจะไปบวชนะครับ จะเห็นเลยว่าอาจารย์เบียร์ไม่เอาอะไรเลย สมถะมาก บ้านอาจารย์เนี่ยนะ ก็ทุบออกห้องเฮิ่งคือทุบออกอ่ะ กูไม่เอาอะไรแล้วอ่ะ กูจะเอาไว้ให้กับคนมาฟังธรรมแล้วก็ไม่ต้องมาให้อะไรกูทั้งนั้นอ่ะ นี่ก็คือจุดที่อาจารย์เบียร์มีต่างจากพระหรือว่าคนที่เข้าไปบวชในศาสนา บางองค์เนี่ยก็เป็นพระเณรเนี่ยตุ๊ดแต๋วมีแต่งหน้ามีทำเฉิดฉายสวยงามนะครับ หรือว่าพระติดสีกาก็มีพระติดในเรื่องของวัตถุในการสร้างก็มีกลายเป็นว่าเฮ้ยทำไมนักบวชหลายๆรูปหลายๆท่าน กลายเป็นว่าบวชแล้วมีกิเลสมากขึ้นนะครับ ไม่ใช่พระทั้งหมดนะครับ พระดีๆเนี่ยมีเยอะมาก แต่นี่ผมเทียบในเรื่องของวิถีให้ฟังนี่คือข้อแรก ข้อ2นะครับในแง่ของคำสอนหรือว่าในแง่ของการปฏิบัติ หลายๆคนนะครับเสพติดการด่าของอาจารย์เบียร์
กูไม่ได้สั่งมึงเอาไม่ได้สั่งมึงแล้วมึงสารแหน่ฆ่าพระกูทำไมกูไม่ได้สั่ง
หลายๆคนเนี่ยจะมาท้าอาจารย์เบียร์ battle เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณฟังอาจารย์เบียร์จริงๆเนี่ยคุณจะเห็นเลยว่า
นี่เขาเรียกว่าสารแหน่ กูยังไม่ได้สั่งสักคำเลยมึงฆ่าพระกูมึงฆ่าทำไม
ทำไมอาจารย์เบียร์ด่าและเกิดประสิทธิผล เพราะอาจารย์เบียร์ด่าเนี่ยตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเกือบทั้งหมดเลยนะครับฉะนั้นตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยความจริงมันมีหนึ่งเดียว ส่วนในเรื่องของการปฏิบัติธรรมะเนี่ย หลายๆคนเนี่ยติดนะครับว่าจะต้องทำยังไงภาวนายังไงอะไรยังไง ภาวนาเสร็จแล้วจะไปต่อยังไง ผมเนี่ยถามอาจารย์เบียร์ส่วนตัว ผมจะไปต่อยังไง อาจารย์เบียร์ให้คำตอบผมที่กระจ่างมากๆนะครับฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นวิถีคำสอนหรือว่าวิถีปฏิบัติเนี่ยผมบอกเลยว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยผ่านฉลุยเลย แล้วก็ที่อาจารย์เบียร์ชนะใจผมเลยนะครับ ผมบอกอาจารย์เบียร์เลยอาจารย์เบียร์ครับ อันนี้มีสายวัดป่า อันนี้มีสายพุทธวจนะ อันนี้มีสายนู้นสายนี้สายนั้น ผมจะใช้สายไหนดี อาจารย์เบียร์พูดได้ง่ายอาจารย์เบียร์บอกว่าอะไรก็ตามที่มันเป็นธรรมของพุทธเจ้านะครับ ไม่ว่าคุณจะปฏิบัติยังไงสายไหนก็ได้ อะไรที่มันได้ผลให้คุณเอามาใช้ ให้คุณลองใช้สติปัญญาเนี่ยตรึกตรองดูอาจารย์เบียร์ไม่ได้ against หรือว่าไม่ได้ต่อต้านสายไหนอะไรดีเอาเข้ามา แต่อยู่ในหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่ถูกต้องนะครับ ก็นี่ก็คือจุดที่ผมชอบนะครับ เพราะว่าผมก็เห็นนะครับพระแต่ละสายก็บางทีก็มีการขิงกันเองนะครับ อะไรกันเองเนี่ยแต่ว่าอาจารย์เบียร์มีตรงนี้เนี่ยอาจารย์เบียร์ชนะใจผมในจุดนี้เลย สรุปนะครับ คุณอยากจะรู้ว่าอาจารย์เบียร์เนี่ยจริงหรือไม่จริงให้ใช้ตามความรู้สึกนี้ครับคำว่าพุทธะนะครับหรือศาสนาพุทธแปลว่า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานคุณฟังอาจารย์เบียร์แล้วคุณรู้สึกยังไงคุณตื่นจากความงมงายหรือเปล่าคุณตื่นจากความซึมเศร้าหรือเปล่าคุณรู้หลักธรรมที่เป็นประโยชน์มากขึ้นหรือเปล่าแล้วฟังอาจารย์เบียร์ด่าแล้วคุณรู้สึกเบิกบานเลยไหมจากที่คุณรู้สึกแย่ๆอยู่คุณฟังอาจารย์เบียร์แล้วมันมี3ข้อนี้มาตอบคำถามในใจคนคือรู้ตื่นเบิกบานนั่นคือตามหลักคำสอนของศาสนาพุทธเลยครับ ไม่ใช่ว่าบางทีเราไปฟังพระนะครับท่านก็เทศธรรมะพุทธเจ้าเหมือนกันแต่ท่านก็บอกโอเค วันนี้อ่านใบลานอาตมาจะไป ธรรมเทศนาตามใบลานตามอรรถคาถานะครับแล้วก็ใช้ศัพท์อะไรก็ไม่รู้นะครับแล้วก็พูดจนเราหลับอันนั้นนะครับก็คือง่วง ซึมหลับนะครับแต่ว่าอันเนี้ยเป็นรู้ตื่นและเบิกบานอาจจะเหมาะกับวิถีชีวิตของคนณปัจจุบันนี้นะครับส่วนตัวผมดีใจครับที่มีอาจารย์เบียร์ปรากฏขึ้นมานะครับบนโลกนี้แล้วก็ด้วยความที่อาจารย์เบียร์เนี่ยเป็นฆราวาส อาจารย์เบียร์อาจจะไม่ได้บวชมาตั้งแต่เด็กนะครับทำให้ชีวิตฆราวาสอาจารย์เบียร์เนี่ยเข้าใจความรู้สึกของคนอย่างเราเนี่ยว่าจะต้องเจออะไรบ้างนะครับและอาจารย์เบียร์ก็บอกทุกอย่างสิ่งสุดท้ายมันก็เป็นหาแนวทางของการหลุดพ้นนะครับแต่ถ้าใช้ชีวิตมึงใช้ชีวิตกันให้เป็นนะ ก็นี่แหละครับก็คือความรู้สึกของผมที่มีต่ออาจารย์เบียร์นะครับ